โบแวนด้าขับรถกลับหัวหินหลังคุณแม่ล้มล่าสุดก็ทำเอาโบนั้นตกใจไม่น้อยเลยทีเดียว หลังจากที่คุณแม่นั้นล้มหัวฟาดจนทำให้ต้องรีบส่งตัวไปโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน ซึ่งโบก็ต้องรีบขับรถกลับหัวหินอย่างไว โดยระบุว่าขับรถจากหัวหินกลับถึงกทมเมื่อคืน เมื่อเช้าตาโทรมาบอก ยายล้มหัวแตก รีบกลับมาหัวหินอีกรอบ ตอนนี้คุณยายอาการดีขึ้นแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่โทรและส่งข้อความความห่วงใย ข้อความที่ไม่ได้รับสายท่านใดขออภัยนะคะ พอดีวุ่นๆแต่เช้าเลย ขอบคุณมากค่ะ โชคดีมากเลยนะคะ ที่คุณยายนั้นไม่ได้เป็นอะไรมาก มีลูกสาวคอยดูแลอย่างใกล้ชิดอย่างนี้ เดี๋ยวก็คงจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ งานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาส่งกำลังใจและคอมเมนต์รัวๆเลยว่า ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรง หายไวๆนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ